ครับผม อันนี้เป็นคลิปเฉพาะกิจนะครับ จะคุยกันเรื่องของการติดตั้ง plugin นะฮะตัวหนึ่งบน Blender แล้วก็ตัว ZBrush นะครับ เพื่อให้ตัวโปรแกรมทั้ง 2 ตัวนี้สามารถจะแลกเปลี่ยน Data ที่เป็นตัว Mesh หรือว่าตัวไฟล์โมเดลเนี่ยได้โดยที่เราไม่ต้องเซฟเป็น format อื่นนะครับ แล้วก็มาเปิดสลับไปสลับมานะครับ ก็คือเราจะยิงตรงโปรแกรมโมเดลเราเนี่ยจาก ZBrush ไป Blender แล้วก็จาก Blender ไป ZBrush ได้นะครับ plugin ตัวนี้เนี่ยมันชื่อว่าก็GoB เนาะมันคือ Go Blender นะครับ มันคล้ายๆกับ GoZ ฮะของตัว plugin ของ ZBrush นะครับ แต่ว่าอันนี้มีคนเขียนสคริปต์ขึ้นมาด้วยตัว Python นะฮะให้มัน support การทำงานบนตัว Blender ตัวสคริปต์หลักเนี่ยมันจะอยู่ที่ตัว Blender นะครับ แต่ว่าจะใช้กลไกของการส่งข้อมูลบางอย่างเนี่ยจาก ZBrush มาเรียกสคริปต์ใน Blender เนี่ยให้มันทำงาน แล้วก็สามารถจะโอนถ่ายข้อมูลกันได้นะครับ โดยใน GoB เวอร์ชันนี้นะครับ ผมก็ไม่แน่ใจเวอร์ชันอะไรนะ ตัวนี้เขาออกแบบมาให้มัน support กับ Blender 2.8 นะครับ แล้วก็เท่าที่ผมลองดูเนี่ย ผมลองใช้ตัวนี้กับ ZBrush 2019 2020 แล้วก็ 2021 ที่เพิ่งออกอัปเดตมานะครับ มันใช้งานได้ดีเลยนะครับ ส่วนอันเนี้ยมันเป็นความสามารถที่สามารถถ่ายโอนกันได้นะครับ ในส่วนของตัว Blender แล้วก็ตัว ZBrush นะครับในกรณีของการถ่ายโอนตัว Mesh หรือว่าตัว Polygon นะครับ มันก็ยังไงอย่างที่เขาบอกว่าตัวโมเดลเนี่ยก็ได้เป็น Mesh อย่างเดียว แล้วก็ได้ Polypaint ด้วย ได้ UV ได้ Mask ได้ Polygroup ได้ตัว Map นะครับ พวกนี้ถ้ากดคนที่ทำงานด้านนี้อยู่แล้วก็น่าจะพอเข้าใจเนาะว่ามันใช้ทำอะไรได้นะครับ แต่ที่ผมทำอยู่เนี่ยผมก็จะเอามาแค่ 2 ตัวนี้ที่ผมเล่นๆอยู่นะครับ ส่วนการติดตั้งเนี่ยก็คือไม่ต้องไปดูเขาละบลาบลาบลาไม่ต้องมาสนใจเดี๋ยวดูคลิปนี้แล้วกันนะฮะขั้นแรกเนี่ยเราจะต้องเข้าไปที่ link ที่ผมให้ไว้ในตัว description นะครับ เข้าไปที่นี่แล้วมันจะเปิดมาหน้านี้นะครับ จากนั้นเนี่ยเราจะต้องทำการดาวน์โหลด เราจะมาที่ปุ่มเขียวๆเนี่ยนะฮะ แล้วก็เลือกเป็นดาวน์โหลด zip ไฟล์นะครับ ก็ดาวน์โหลด zip ไฟล์มา อันนี้ผมดาวน์โหลดมาบ้างแล้วนะครับ อันนี้ผมดาวน์โหลดไปใน path ดาวน์โหลดของผมนะครับ จากนั้นเนี่ยผมก็จะเปิดไฟล์นี้ขึ้นมาก่อนตรงนี้นะครับ เสร็จแล้ว เราไม่ต้องแตกไฟล์นะครับ ไม่ต้องแตกไฟล์ zip นะครับ แค่เปิดดูด้วยโปรแกรมดู zip ไฟล์ของ Windows หรือของอะไรก็แล้วแต่ อย่างเครื่องผมเนี่ย ผมลง 7zip ไว้นะครับ พอผมเปิดไฟล์ zip เนี่ย มันก็เลยมาเปิดให้ดูเป็นแบบนี้นะครับ ส่วนเครื่องเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้จะใช้ตัวแตก zip ตัวไหนยังไงเนี่ย อันนี้ก็แล้วแต่เครื่องแล้วกันนะครับ ทีนี้เราเปิดไฟล์ zip เพื่ออะไรนะครับ เราไม่ได้ unzip นะ เราเปิดไฟล์ zip ขึ้นมาเนี่ยเพื่อดับเบิลคลิกเข้าไปในโฟลเดอร์ที่เขามีอยู่นะครับ แล้วสนใจที่โฟลเดอร์ชื่อว่า Blender ที่มันอยู่ภายในไฟล์ zip ตัวนี้นะครับ ทีนี้สนใจเพื่ออะไร เราต้องสนใจมันเพื่อทำการติดตั้งลงในระบบนะครับของ เครื่องเราเพื่อให้ zbrush เนี่ยมันมองเห็นเป็น plugin ของเขานะครับ ผมใช้ Windows นะ ก็คือผมจะอ้างอิงจาก Windows ก่อนละกัน ส่วนใครที่ใช้เครื่อง Mac นะครับ เราก็ต้องดูอีกเดี๋ยวผมจะให้ดูว่าเขาให้ไปก๊อปไว้ที่ไหนเนาะสำหรับคนที่ใช้ Windows นะครับ เราจะไปที่ Drive C นะฮะ แล้วก็โฟลเดอร์ชื่อว่า user นะครับ โฟลเดอร์ชื่อ public เป็น public user นะ แล้วก็ไปที่ตัว Pixologic นะครับ จากนั้นก็ไปที่ GoZ app เสร็จแล้วให้ทำการย้ายเรียกว่าย้ายไม่ได้ เรียกว่าคัดลอกดีกว่า เราคัดลอกตัวโฟลเดอร์ Blender เนี่ยนะครับ ลากมาเลย แล้วก็เอามาวางด้วยวิธีการไหนก็ได้ ขอให้เอาโฟลเดอร์ที่มันอยู่ในไฟล์ zip ที่ชื่อ Blender ตัวนี้นะครับ เอามาวางในตำแหน่งของ GoZ app ที่อยู่ใน Drive C user public Pixologic แล้วก็ GoZ app นะครับ เอาตัวนี้มาวางตรงนี้ ข้างในไม่ได้มีสคริปต์อะไรนะฮะ มันเป็นแค่เหมือนกับ config ที่เขาใช้กับตัว zbrush นะฮะ เราไม่ต้องมาสนใจเขาก็ได้ว่ามันคืออะไร ตอนนี้ขั้นตอนของ zbrush เสร็จแล้วนะครับ ต่อไปจะเป็นขั้นตอนของ Blender เราจะต้องทำการเปิด Blender ขึ้นมา ย้ำอีกรอบนึงว่ามันเป็นเวอร์ชัน2.8 นะครับ ก็เปิด Blender ขึ้นมา เราจำตำแหน่งไฟล์ zip ให้ได้แล้วกันว่าเราโหลดไฟล์ zip ไว้ที่ไหนนะครับ รอพอมาโหลดโดยสมบูรณ์นะครับ ก็ติดตั้งผ่านกระบวนการติดตั้ง addon ของ Blender ตามปกติ ก็คือไปที่เมนู Edit แล้วก็มาเลือก Preference จากนั้นก็ไปที่ addon นะครับ แล้วก็ตรงนี้ครับ Install นะฮะปุ่มนี้ Install เสร็จแล้วก็ให้ทำการหาไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมานะครับ ซึ่งผมก็ไปที่path ดาวน์โหลดของเครื่องตัวเอง ซึ่งก็จะพบว่าเครื่องผมเนี่ยดาวน์โหลดไฟล์ไว้ละ มันชื่อว่าอะไรนะนี่ไง GoZ นะฮะ GoB GoZ เนี่ย GoB GoZ Blender คือผมโหลดไปแล้ว 3 ครั้งนะครับเนี่ยอันนี้นี่ลองโหลดเล่นๆดูนะ ก็ดูเวลาเที่ยงคืนครึ่งนะฮะ ผมเอาตัวไหนก็ได้ที่เราดาวน์โหลดมานะ เช่นผมเอาไฟล์ล่าสุด มันไม่สนใจชื่อไฟล์นะครับ เราไม่ต้องไปกังวลว่าชื่อไฟล์แบบนี้มันจะใช้ได้หรือเปล่า ไม่เกี่ยวนะครับ เอา content ข้างใน จากนั้นก็กด install ไป เสร็จแล้วนี่แค่นี้ฮะ มันจะทำการคัดลอกตามระบบเขานะครับ แล้วก็ติ๊กถูกตรงนี้ เพื่อให้ใช้ addon นะครับ กันเหนียวไว้ แล้วก็ไปตรงปุ่มไอตัวเนี่ยฮะ ตัวเขาเรียกว่านะ ผมจำไม่ได้ละ hamburger button มั้ง แล้วก็คลิกตรง save preference อีกทีนิดนึงเผื่อมันไม่ได้เซฟให้ เสร็จแล้วครับ จะเห็นว่านี่ไง มันก็จะมีตัวโลโก้ตรงนี้มา export import นะครับ แต่ยังไม่ต้องกดนะฮะ เพราะว่าเราต้องไปทำการเปิด zbrush เพื่อให้มันติดตั้งอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ผมก็จะทำการเปิดตัว zbrush ขึ้นมาโดยที่ผมยังไม่ปิด Blender นะ ผมก็จะไปเปิดตัว zbrush นะครับ ผมอัปเดตเป็น 2021 ละนะครับ รอสักครู่นะฮะ เครื่องผมแรมน้อย มันคงไม่ hang โชว์นะ นี่เวลาจริงเลยฮะ real time เลย คือรอพร้อมกันนี่แหละครับ ผมก็รอเหมือนกันไม่เร่งวิดีโอ เอ้า พอดีผมต่อออก 2 จอนะครับ ตอนนี้ ZBrush ผมไปโผล่ในจอที่ 2 เดี๋ยวผมขอลากมันกลับมาก่อน โอเค กลับมาแล้วนะฮะ เรียบร้อย ทีนี้ ผมก็จะ เปิดไฟล์สักนิดนึงแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวเราจะ ผมไม่แน่ใจมันต้อง restart ไม่ต้อง restart มั้ง เดี๋ยวผมเปิดไฟล์เก่าที่ผมทำเอาไว้ก่อนแล้วกัน แน่นอนว่าการโหลดไฟล์เนี่ยรอพักใหญ่ๆนะฮะ พักใหญ่ๆเลยแหละ เพราะว่าแต่ผมก็ไม่แน่ใจนะ ตอนนี้คือเครื่องผมเพิ่งจะเปิดมายังไม่ได้ใช้ทำอะไรอื่น แรมน่าจะยังพออยู่ ระหว่างรอโหลดเนาะ ถ้าเกิดใครเล่น ZBrush 2021 แล้วเนี่ย เขาก็ว้าวกันในเรื่องของตัว Dynamic ใช่ไหม แล้วก็ตัวผ้าใช่ไหมครับ แต่เห็นดราม่าเล็กๆ กลุ่มคนใช้ งานปั้นเนาะ Blender กับ ZBrush เนี่ย ก็ตบตีกัน ดราม่ากันว่า ZBrush ไปลอก Blender อะไรประมาณเนี้ยนะฮะ ก็ไม่รู้ดิ ผมอยู่ในมุมมองของนัก ก็คือผมเป็น developer ด้วยเนาะ ผมว่ามันก็เป็นเรื่องปกติแหละ ถามว่าลอกไหม ก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ ไม่แน่ใจ มันเป็นเรื่อง programming อ่ะ คือใครก็ทำได้อ่ะ ถ้าถามว่าลอกไหมต้องไปดูที่โค้ด แต่เผอิญว่า ZBrush เนี่ย ผมเดาว่าเขาใช้ภาษา C เขียน เพราะว่าขั้นตอนการติดตั้งเนี่ย ผมเห็นมันจะมี Qt license อยู่อ่ะ อันนี้ผมเดาว่าเขาน่าจะเขียนจากภาษา C ส่วน Blender เนี่ย เขาเขียนจากภาษา Python เป็นหลัก ไม่นับพวก add-on อื่นๆนะ แต่ว่าตัวหลักเนี่ยมันใช้ภาษา Python กัน ถ้าจะนับตามโค้ดเนี่ยมัน ก็พูดยาก นอกจากว่าเจาะเข้าไปดูตัวอัลกอริทึมว่าเขาลอกกันจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ย ซึ่งอันนั้นก็เป็นเรื่องเป็นราวไป แต่ก็ ใครจะไปสนใจเนาะใช่ไหมครับ แต่ข้อดีอย่างหนึ่งของ ZBrush นะ ในมุมมองที่ผมเป็นซอฟต์แวร์ อยู่ในวงการ software developer ด้วยแล้วกัน มันเร็วกว่า ZBrush เอาตรงๆคือมันเร็วกว่าในสเปคเครื่องเท่ากันนะ เพราะว่าคราวก่อนมีคนมาคอมเมนต์ในคลิปผมว่า โปรแกรม จะลื่นไม่ลื่นเนี่ย มันไม่ได้อยู่ที่โปรแกรม มันอยู่ที่สเปค ซึ่งผมก็ไม่เถียงแหละ แต่ว่าในคลิปนั้นเนี่ยผมใช้สเปคเครื่องเดียวกันไง ด้วยสเปคเครื่องเดียวกันเนี่ย ZBrush มันก็มีประสิทธิภาพสูงกว่า โอเคเรียบร้อย ทีนี้มาคุยกันต่อเรื่องไอตัว add-on ใช่ไหมครับ เรา copy ไฟล์ copy folder ไปเรียบร้อยแล้ว เราก็สามารถใช้ จริงๆ คือตอนนี้เราอะสามารถ ใช้ ego เนี่ย GoZ ได้ละนะ ผมก็กดไป กดที่ตรงปุ่มเนี้ยนะ ตรง to นะครับ ไงจะละ มันเจอละ มันจะ search หา โฟลเดอร์ตัว plugin ของมันว่ามันเจอละ มี Blender ที่ผมยังไม่ได้เซต เพราะผมก๊อปมาวางใช่ไหมครับ ระบบของ ZBrush เนี่ยก็จะทำการเข้าไปสแกนหาโปรแกรม Blender คงจะต้องรอนิดนึงนะฮะ ว่ามันจะเจอไหม ถ้ามันไม่เจอเนี่ย เราก็แค่ browse ไปตรงตำแหน่งติดตั้งได้ แต่ Blender ที่ผมใช้อ่ะ ผมติดตั้งผ่านตัว install ปกติ ไม่ได้โหลดเวอร์ชัน10 มา ก็ต้องรอดูว่าเจอไหมโอเคไม่เจอทีนี้พอไม่เจอนะครับเราก็ browse ไปหาเอง เราต้องกด browse หาเองแล้วเราต้องรู้ด้วยว่า Blender เราติดตั้งไว้ที่ไหนเนาะซึ่งโดยปกติเนี่ย Blender มาติดตั้งไว้ใน Program Files แล้วก็ Blender Foundation นี่ไง Blender 2.83 แล้วก็เลือก blender.exe นะครับ ก็เรียบร้อย โอเคครับ เสร็จแล้วนะครับ แค่นี้ติดตั้งเสร็จแล้วครับ เรียบร้อยจริงๆฮะ เดี๋ยวผมจะ ย่อหน้าจอนิดนึงเนาะ อันนี้คือเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปผมก็จะ โยนไฟล์ให้ดูเลย ผมขอลบไอ้หมอนี่ออกไปก่อนแล้วกันนะฮะ ลบเป็นเนาะ ก็กด delete ธรรมดาก็ได้ครับ เลือกแล้วก็กด delete เนาะ เสร็จแล้วผมก็จะสลับมาที่ตัวนี้นะครับ ที่ zbrush ให้พวกเราดู เนาะ ที่คนที่ดูคลิปเนี่ยก็มาดูพร้อมกันแล้วกัน ผมจะลองดึง ถ้าเกิดเราคลิกที่ subtool ตัวไหนแล้วกันเนาะ สมมุติว่าเราเลือก subtool ตัวไหน เราก็ถ้าทุกคนใช้ GoZ เป็นเนี่ย มันก็จะเหมือนกับ GoZ ทั่วๆไปแหละ สมมุติว่าผมคลิกตรงกระโปรงแล้วกันนะฮะ เลือกกระโปรงเป็น subtool แล้วก็ผมก็กดไอ้ GoZ ตัวนี้ ไม่รู้มัน set default มาที่ Blender หรือเปล่า เอ๊ะ มันเซตไปที่ไหนเนี่ย ผมต้องเช็คก่อนเนาะ คลิกไปก่อนแล้วกัน ถ้ามันไม่มาก็มีอีกวิธีหนึ่งนะครับ ตอนนี้เราเปิด zbrush อยู่ใช่ไหม เราก็ import จาก zbrush กด import แค่นี้ฮะ แล้วมันก็จะไปลิงก์กับตัว zbrush เองอยู่แล้วว่า เราคลิก subtool ไหน มันก็จะมาที่ subtool นั้นเป็นชิ้นเดียวนะครับ ตอนนี้ path มันก็ลิงก์โดยสมบูรณ์แล้ว จะเห็นว่าผมเลือก subtool ตัวไหนใน zbrush ใช่ไหมครับ ผมจะเลือก subtool ตัวไหนก็ตามเนี่ย สมมติผมเลือกหัวเขานะฮะ แล้วก็กด import import มาไหม อ้าว ไม่มาซะงั้น เดี๋ยวผมดู zbrush อีกรอบหนึ่งผมคลิกโดนแล้วนี่นะ ผมต้องกด GoZ มาแล้ว โอเค คือมันต้องมีฝั่งใดฝั่งหนึ่งครับ กดลิงก์หากันให้ได้ก่อน เมื่อกี้เนี่ยผมกดจาก zbrush ไปแล้วมันไม่ยอมเชื่อมต่อใช่ไหมฮะ ผมก็เลยมากดจาก Blender ปรากฏว่าดึงกระโปรงมาได้ พอผม ย้อนกลับมากดจาก zbrush zbrush ก็ไปละนะครับ ถ้าจะเอาทั้งตัวเนี่ยก็คือเลือก all นะครับ น่าจะไปทั้งตัวให้ แต่ก็แน่นอนว่าตอนนี้ มันต้องใช้เวลาพักหนึ่งเนาะ เพราะว่า คือ Polygon มันจำนวนค่อนข้างเยอะ โอเคมาละนะครับ นี่ไงมาละนะครับ นี่ไงเรียบร้อยสำหรับคนที่อยากจะใช้ตัว render ที่มันเจ๋งๆเนาะใน Blender เนี่ย Blender มันเจ๋งกว่า ผมว่ามันเจ๋งกว่า Keyshot นะ ในด้านของอะไร ในด้านของความเร็ว เนื่องจากว่าตัว Keyshot รู้สึกว่าตอนนี้มันยังไม่ได้ใช้ GPU ใช่ไหมครับ นั่นจะไม่ได้ใช้ GPU แต่ว่าใน Blender เนี่ยตัว Render ที่เรียกว่า Eevee นะครับเขาใช้ GPU คือใช้การ์ดจอนั่นแหละ มันก็เลยมีประสิทธิภาพแล้วก็มีความเร็วที่สูง ผมว่าสูงพอสมควรเลยแหละ หลายๆคนก็เริ่มว้าวแล้วก็หันมาใช้ Blender กันเยอะขึ้น ผมก็ใช้ Blender มาก่อนแหละ ก่อนที่จะไปลงทุนกับ ZBrush นะครับ โอเค อันนี้ดูโหมด Render นี่ Real Time Render นะ เห็นไหมฮะ นี่คือ Real Time Render ใน Blender ละ ทีนี้ปัญหาต่อมานะครับก็คืออ้าวแล้วพวกรูปสีต่างๆที่เรา paint poly paint ไว้ตรงเนี้ยมันหายไปไหน จริงๆแล้วมันไม่ได้หายไปไหนนะครับ ใน Blender เนี่ยเขาจะเรียกว่าเป็น Vertex Color แต่ว่ามันจะไม่แสดงออกมาทันที เราต้องไปเซตระบบที่เรียกว่า Material ให้เรียบร้อยก่อนนะครับสำหรับใน Blender เนี่ยผมไม่อธิบายเรื่องหน้าจอพื้นฐานเนาะก็คือวิธีการเนี่ยก็เอาเป็นว่าเอาเมาส์มาตรงบริเวณมุมขวาบนของไอตัว viewport ตัวเนี้ยมันจะเห็นเมาส์เป็นรูปแปลกๆตามหน้าจอเนี่ยนะครับ แล้วก็คลิกลากค้างลากลงนะฮะ ลากลงมาสไลด์หน้าจอคือมันคือการสไลด์ส่วนของหน้าจอเป็น 2 ส่วนนะครับ แล้วก็ไปคลิกที่ไอคอนซ้ายบนที่เป็น view ตรงเนี้ย 3D view นะครับ เปลี่ยนเป็นคำว่า shader editor นะครับ ตัวนี้จะเป็นสำหรับการจัดการเรื่อง material นะครับ เสร็จแล้วสมมุติว่าผมต้องการจะเอาสี ตอนนี้ผมดูโหมด render ผมกลับมาเป็นโหมดเนี่ยมันจะมีตรงนี้เป็น shade mode นะครับ เป็นการแสดงผล ผมจะปรับมาเป็นตัวที่ตัวเนี้ยตัวนี้มั้ง material นะครับ มันจะเป็นการแสดงอะไรวะ อันนี้ material viewport shading เป็นโหมดไหนเอ่ย viewport shading เป็นโหมด solid โอเค โหมดนี้ครับ อันไอคอนที่ 3 ไอคอนที่ 2 นับจากขวามือแล้วกันนะฮะ อันนี้เป็น render เป็น real time render พร้อมหน้าจอคือโหมด render อันนี้จะเป็นโหมด material แล้วกัน ผมคลิกที่ตัว body เขานะครับ ตัวลำตัวเขาแล้วก็ดูนะ ตรงนี้เนี่ยเราจะเป็นต้องเพิ่มอะไรบางอย่างเข้ามาก่อนเพื่อจะขอใช้สีจาก Polypaint ซึ่งในโปรแกรมนี้เขาเรียกว่า Vertex Color นะครับ ก็พอเรามาเอาเมาส์มาอยู่เหนือหน้าจอนี้นะครับ แบบง่ายๆกด Shift A นะฮะเพื่อทำการ add แล้วก็ตามด้วยเนี่ย input vertex color เขาจะตั้งชื่อมาเป็น COL ที่ไม่ใช่คอลัมน์นะอันนี้คือ color นะครับ เสร็จแล้วก็มันจะติดเมาส์เราอยู่ แล้วก็วางไป แล้วก็link node สีเหลืองเข้าด้วยกันนะฮะเป็น color เนี่ยแค่นี้สีก็จะมาเห็นไหมครับ นี่ไง เห็นปะเนี่ยครับ สีมาละ สีที่เรา paint ไว้ครับ แต่ทีนี้ทุกคนถ้าเราเห็นในตัวรายละเอียดโมเดลเนี่ย อันนี้มันจะมา มันไม่ได้มาตาม subdiv ที่เราทำเอาไว้ใน ZBrush นะ มันจะมาตัวเลเวลต่ำสุดนะครับ อย่างใน ZBrush เนี่ยผมทำรอสักครู่ พอดีผมเพิ่งสลับกลับมามัน auto save อยู่ ไม่อยากไปขัดจังหวะมันกลัวมันจะแฮงก์นะครับ คือ คนใช้ ZBrush น่าจะเข้าใจเนาะ คือการที่เราเอาไอ้ตัวโมเดลเราแบบ Export ไปแบบ plugin อ่ะ มันจะเอาโมเดลที่อยู่ในความละเอียดเลเวลต่ำสุด ออกมาเนาะ อันนี้ผมอธิบายแล้วกันมาลุยต่อตรงนี้ดีกว่า Blender ไปแล้ว <laughs> โอเค ก็เหมือนเดิมฮะ คือตอนนี้โมเดลมันแยกชิ้นมาดูจากชื่อด้านขวามือก็ได้ครับเนี่ย ผมไม่ได้ตั้งชื่อไว้ มันก็จะมาตาม subtool เนาะ ก็โมเดลแต่ละตัวเนี่ยจะมี material ของตัวเอง มันก็เหมือนใน ZBrush นั่นแหละ สมมติว่าผมคลิกที่หัวเห็นไหม material ก็เป็นของมันเอง ก็ต้องทำขั้นตอนเดิมกด Shift A เลือก Input เลือก Vertex Color เลือกสีที่เขาตั้งเอาไว้ แล้วก็ลิงก์สีเหลืองเข้าด้วยกัน แบบนี้ ก็คือต้องทำไปทุกอันนะครับ จนกว่าจะครบทั้งหมดอะ เนาะ ก็ต้องไล่ทำทุกอันนะฮะ จนกว่าจะครบทั้งหมดเลย เดี๋ยวผมจะตัดไปให้ดูตอนที่มันครบแล้วแล้วกันนะครับ โอเคครับ อันนี้ผมทำ Material ครบทุกชิ้นละนะฮะ มันก็จะประมาณนี้ ก็คือมาครบหมดนะ ถ้าเทียบใน ZBrush เนาะ ก็จะพบว่ามันมาครบหมด แต่ว่าระบบการแสดงผลการ render มันก็อาจจะต่างกันนิดหน่อยนะ อันนี้มันจะเป็นแบบโหมด Material pure ๆที่ไม่มีการจำลองทางแสงเข้ามาเกี่ยวข้อง แต่ว่าใน Viewport ของ ZBrush เนี่ยมันมีการจำลองทิศทางแสงเข้ามาเบื้องต้น เพื่อให้เราเห็น ลักษณะของเงาต่างๆ อะไรประมาณนี้ เพราะว่าเขาจะมีระบบ Material เนาะ ซึ่งกลไกก็จะต่างกันแหละ แต่อันนี้เป็นของ Blender นะฮะ นี่คือเราตัดโหมดแสงแสดงแต่เฉดล้วนๆที่เราทำ Material ไว้นะครับ ส่วนนี้จะเป็นโหมด Render นี่ไง ก็จะเห็นไหม มันก็จะ real time ให้ ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราเซตไอตัว แสงเนี้ยยังไงนะครับ เอาเป็นว่าในคลิปนี้ผมจะ ก็คงจะไม่คุยในรายละเอียดว่ามันจะต้องเซตอะไรยังไง ผมก็ ใช้ ตามที่ผม demo ไปแล้วกันเนาะก็ไม่รู้จะพูดอธิบายว่ายังไงเอาเป็นว่าผมก็ demo คร่าวๆไปก่อนแล้วกัน ผมทำเองไปเลยแล้วกันนะครับ เพื่อให้เราเห็นว่ามันทำอะไรได้บ้างนะฮะ นี่ผมเป็น Area Light ขนาด 10 หน่วยแล้วกันนะฮะ 10 10 ยิ่งกระจายให้วงแสงมันเยอะ แสงก็จะมีพื้นที่ค่อนข้างเยอะนะฮะ พอแสงเป็นพื้นที่เยอะเนี่ย มันก็จะ เขาเรียกว่าอะไร ตัว specular ตัวพื้นที่ในการสะท้อนแสงเนี่ย มันก็จะกระจายออกไปทั่วตัวแสงมันจะดู ฟุ้งๆกว่านิดหน่อยนะครับ ก็ประมาณนี้ให้ดูก่อน เห็นไหมฮะ ก็ได้ระดับหนึ่งเนาะ ผมจะ add พื้นให้เขานะครับ ก็ไม่รู้ว่าพื้นเนี่ยจะประมาณไหนดี เดี๋ยวก็ทำมาระดับหนึ่งแล้วกันนะฮะ แล้วก็ move มันลงนิดหน่อย คือตอนนี้ material ไม่ ได้ใช้ละ ผมขอ ขยับพื้นให้มัน ก็พอได้อยู่ประมาณนี้แล้วกัน เนี่ยฮะก็ประมาณนี้เห็นไหม ถ้าเราต้องการให้มันละเอียดมากน้อยแค่ไหนในการ render เนาะจะเอาเมาส์มาตรงไอ้รูปกล้องถ่ายรูปเนี่ยครับแล้วก็ปรับ sample ให้เยอะขึ้นยิ่ง sample เยอะก็จะมีการคำนวณรายละเอียดของแสง ที่มีความเขาเรียกว่าอะไรความละเอียดของการ render แล้วกัน ที่มากขึ้นนะฮะผมลองใช้ viewport ที่256เท่ากันกับ render มาใช้การ์ดจอนะถ้าเกิดเรามีการ์ดจอก็จะช่วยได้เยอะเลยนะครับ นี่ไง ก็ได้ออกมาเรียบร้อยละ ผมก็ต้องจัดไปพวก T-Light นะผมก็จะ render ของผมธรรมดา เห็นว่า ถ้าเกิดเราอยากรู้ละเอียดไหมดูที่ระดับ step การ render ตัวเงาอะครับ ถ้าเกิดเรายิ่งใส่ตัวนี้ต่ำๆมันก็เหยียบหยาบเห็นไหม เห็นไหมฮะถ้าเกิดเราใส่สูงๆเช่น64เงาก็จะฟุ้งเยอะขึ้นผมใส่ไป256ก็จะละเอียดมากเห็นไหมครับแต่เป็น real time นะครับ ส่วนเรื่องของไอตัว polygon ทำไมมันเป็นเกล็ดๆอย่างเงี้ยมันเป็นการแสดงผลแบบแฟลตนะฮะก็ต้องเปลี่ยนก็คลิกที่วัตถุเนาะแล้วก็ Object นะเมนู Object ในนี้แล้วก็เลือก Shade Smooth แค่นี้นี่ผมขอพับอันนี้เก็บไปก่อน นะครับทุกตัวเลยเราเล่น Shade Smooth ได้หมด ทุกตัวเราจะเล่นกับเขาเรียกว่า Shade Smooth เนาะ ก็คือการเปลี่ยนการแสดงผลของตัวโมเดลเนี่ยให้มีความ smooth โดยที่เราไม่ต้องไปปรับความละเอียดของ polygon ZBrush ไม่แน่ใจ ZBrush มันเป็นใช้ brush smooth เนาะแต่อันเนี้ยเราเล่น คือลูกเล่น Blender นี่เยอะมากนะฮะถ้าเอาว่าเรา คือจะเป็นของฟรีก็จริงเนี่ยผมว่ามันว้าวมากเลยนะแต่สาเหตุที่ผมไปซื้อ ZBrush เพราะว่า ผมหลงไหลงานปั้นเนาะแล้วเครื่องมือในการปั้นหลายๆอย่างเนี่ยณตอนนึงเนี่ยเอาตอนนี้ก็ได้ ความสะดวกสบายในงานปั้นเนี่ยผมว่าZBrush ก็ยังนำอยู่นิดหน่อยนะ ถ้าไม่นับดราม่าว่าเอ้ยไอ้นี่ลอกใครไอ้นั้นลอกใครผมไม่สนใจดราม่าอยู่แล้ว นะครับเราสนใจที่ตัวผลงานออกมากกว่าอ่ะประมาณนี้ นี่ไง ก็จะได้ ตัวลักษณะของงานออกมาเหมือนกันแต่ render ผมว่า viewport render ยังไง Blender แม่งเจ๋งกว่ามุมมองผมนะผมว่ามันเจ๋งกว่า อันนี้ก็ดูดีแหละแต่ว่าผมว่าไอเนี้ยมันเล่นได้เยอะมากเราแต่งแสงแต่งอะไรได้แบบ ค่อนข้างเต็มที่เลยนะสำหรับคลิปนี้ก็ ประมาณนี้แล้วกันเนาะเป็นการแนะนำเนาะเรื่องการติดตั้ง addon นะครับใน Blender เรียก addon ใน ZBrush เรียกว่า plugin ตัวหนึ่งที่ใช้แลกเปลี่ยนโมเดลระหว่าง 2 โปรแกรมโดยที่เราไม่ต้องมานั่ง save ไฟล์ให้มันเสียเวลานะฮะเรายิงตรงไปมาได้เลยนี่ผมเล่นละเสร็จแล้วเนี่ยเรียบร้อยนะครับ เนาะ โอเคลูกเล่นอีกอย่างหนึ่งนะเผื่อใครแบบดัดท่า pose ใน ZBrush แล้วไม่ค่อย work นะฮะนี่ดูนี่นะครับ ในเผื่อใครไม่เคยใช้มาก่อนเนาะในBlender เนี่ยมันจะมี brush ตัวหนึ่งเจ๋งมาก ผมจะให้ดู brush นะฮะมา sculpting mode sculpting mode แล้วก็ผมเลือกตัวนี้ละ เนี่ยครับ นี่ผมจะให้ดูอะไร มันจะมีบัตรตัวหนึ่งครับ เขาเรียกว่า โพสนี่โพสบัตรเจ๋งมาก เนี่ยคือสมมตินะผมขยายพู่กันให้มันเอ้ยไม่ใช่ขยายแปรงให้มันมีรัศมีกว้างขึ้น เห็นตรงนี้ไหมครับ นี่ปึ๊บ คือมันดัดท่าได้เลยฮะ เจ๋งมากอ่ะ เนี่ยผมเคยพยายามทำใน ZBrush ตั้งนานแล้ว ผมทำไม่เป็น ผมใช้ transpose อะไรไม่เป็นสักอย่าง เจอไอ้นี่เข้าไปแบบจบเลยฮะ นี่ เนี่ย คือแบบมันเจ๋งมาก ผมว่าเจ๋งกว่าผ้าอีกนะ ในมุมมองผมอะก็ประมาณนี้ ส่งกลับได้ไหมนะฮะ เรา export กลับไป ลองเล่นดูเนี่ย เอาไม่ยอมเลยครับ อ๋อ หา path ZBrush ไม่เจอ โอเค ไม่เป็นไร หาให้ก็ได้ เขาหา path ZBrush ไม่เจอ export กลับก็หา path ให้ นี่ไง ZBrush EE จบใจเลย just กลับมาไหมเนี่ย จริงๆผมก็เพิ่งเคยส่งกลับไปนะ ผมก็ไม่รู้มันจะส่งได้ผลจริงเปล่า ลองเล่นกัน ได้แฮะ เลยปะ update symbol finish เรียบร้อย เห็นไหมครับว่า ดัดแขนเขากลับมาได้ด้วย เห็นไหม ก็คงจะเห็นภาพนะว่า plugin ตัวนี้มันใช้งานได้เจ๋งแค่ไหนนะ ตอนนี้ต่อไปคนที่ใช้2ซอฟต์แวร์เหมือนผมอย่างเงี้ย หรือใครที่คิดว่าเอ้ยอยากรวม2ซอฟต์แวร์เข้าด้วยกันเพิ่มความเจ๋งของทั้ง2ซอฟต์แวร์มันเจ๋งคนละแบบใช่ไหม ก็น่าจะใช้กันเป็นแล้วเนาะ คลิปนี้ก็พูดเยอะไปหน่อยนะฮะ ใช้เวลาเกือบ 20 นาทีกว่านะครับ ก็สำหรับคลิปนี้คงจะคุยกันแค่นี้นะฮะ เดี๋ยวถ้ามีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมที่ <laughs> ผมมีเวลาในการทำแล้วกันเนาะเราจะมาแชร์กันใหม่นะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมไปสนใจเรื่องการทำเกมด้วย Pixel Art อยู่ เดี๋ยวถ้าเกิดรวบรวมเนื้อหาที่น่าสนใจแล้วอาจจะมาทำคลิปคุยกันแบบนี้ต่อนะครับสำหรับวันนี้ก็คงจะประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ก็ตี 1แล้ว เดี๋ยวผมขออนุญาตไปพักผ่อนก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ